สวัสดีครับ วันนี้มีงานไปมหาสารคามนะครับ ออกกันตั้งแต่7:30กันเลยทีเดียวนะครับ เส้นทางก็ขอนแก่นกุดลังมหาสารคามนะครับ <laughs> แดดแรงใช้ได้เลยทีเดียวครับวันนี้ หลังจากที่เราส่งผู้โดยสารแล้วนะครับ ก็ ต้องจอดรอด้านหน้านะครับ ซึ่งวันนี้แดดก็แรงพอสมควรนะครับ เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะครับ อาหารเช้าวันนี้ก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งเหมือนเดิมครับ กองทัพเดินด้วยท้อง ซึ่งถ้าตอนเช้าผมมีเวลาหรือว่าได้ขับผ่านร้านก็จะซื้อติดมาในงานด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ทำงานขับรถน่าจะพกติดไว้กันทุกคนนะครับ เพราะว่าเป็นอาหารที่หาทานง่าย ทีนี้เราต้องมารอผู้โดยสารนะครับ ประมาณ 4-5 ชั่วโมง บางที่ที่เราไปก็ ต้องหาที่พักเอาเองนะครับ ก็คือตามใต้ร่มไม้อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยว่าจะลองผูกเปดูนะครับ เตรียมมาแล้วนะครับ แต่ว่าต้องดูว่าสายจะถึงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าต้นไม้ค่อนข้างจะห่างกันนะครับ เดี๋ยวลองผูกดูครับ ถ้าผูกได้ก็ดีไปครับ ถ้านั่งรอในรถนี่ก็คงร้อนน่าดูครับ เพราะว่าหลายชั่วโมง วิธีผูกเปนะครับ เพื่อนๆก็ ลองนำไปใช้ได้นะครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งข้าง เหลืออีกหนึ่งข้างนะครับ ใช้เวลานิดนึงครับ เพราะว่าต้นไม้นี่ต้นใหญ่หน่อยนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ พอนอนได้ครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นเปสนามที่มีมุ้งหรือว่าปันโจนะครับถ้าผมเรียกผิดขออภัยนะครับ ก็จะดีนะครับ เพราะว่าในป่าบางทีมียุงนะครับ ก็รอไปนะครับ ถึงเวลากลับประมาณสัก 14:45 น.นะครับ ก็ออกเดินทางกันแล้วนะครับ น่าจะถึงขอนแก่นเวลาสักประมาณ 15:30 40 ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ